เหนียงเปลี่ยนชุดเร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเหม่งขึ้นไปรอข้างบน เอาไฟเปิดสิไฟ สวัสดีครับ พูดไม่ออกเลย คนเยอะมากสวัสดีครับ โอ้โห อุ่นหนาฝาครั่งกันจริงๆขอบคุณที่มาในคอนเสิร์ตของไทยในวันนี้ จะไม่ใช่คอนเสิร์ตได้ยังไงป้ายไฟอยู่ตรงโน้นเห็นหรือเปล่า เอาชูสูงๆครับผม แทบจะร้องไห้แล้วครับตอน ขึ้นมานะครับ เกือบไปแล้วนะครับตอนขึ้นมาตอนจะขึ้นนะฮะใจหายมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ฟินกันถึงที่สุดหรือยัง จะเอาอีกเหรอ ถ้าฟินกว่านี้ก็แต่งงานแล้วนะ อะไรนะฮะ โอ้ ใจเย็นๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นเพื่อนกันก่อนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไต่เลเวลไปเรื่อยๆเราจะฟินหรือไม่ฟินก็ อยู่ที่เขาสองคนแล้วนะครับ ใช่ไหมครับ วันนี้ ถามว่ามาทำอะไร ก็มาตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ น้องๆเขาก็ขึ้นมา rerun กันตรงนี้แหละมาโชว์มา warm เสียง test เสียงกันก่อน ผมเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้า ห้องแต่งหน้าครับผม ไปทำอะไรรู้ไหมครับเข้าห้องแต่งหน้าก็ต้องไปแต่งหน้าสิครับ ใช่ไหมครับ ถูกต้องดีมากๆเก่งมากๆเข้าห้องแต่งหน้าก็ต้องไปแต่ง โอ้ยฉลาดจริงๆนะครับ นะฮะเข้าไปแต่งหน้าแต่งก่อนไหมเนี้ยเลยนะครับผม มาทีหลังเขาแต่งก่อน เอาถามดังไปไหมบางที นะฮะ ก็เข้าไปนั่งแต่งช่างแต่งหน้าก็ลองพื้นให้ก็ลองไปลองไป ลองไปเอ๊ะทำไมลองมาเรื่อยๆล่ะ ทำไมหน้ามันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอหรือ ต้องถามเรียนถามตรงๆว่าหน้าดีไหมครับ กล้องซูมนิดนึงครับข้างหลังไม่เห็นหน้าดีไหมครับ อะไรนะฮะ จริงเหรอ แหมก็คล้ายๆนั่นแหละไม่อะไรหรอก จริงๆเอาพูดต่อพูดต่อก็แต่งหน้าไปก็แป้งใส่ละแป้งใส่แป้งใส่ ถึงขั้นตอนสุดท้ายพี่เขากำลังจะทาลิปสติกและลิปสติกนี่คือทาสุดจริงคือสิ่งสุดท้ายเลยในการแต่งหน้าผมบอกอ้าว ขาดอะไรไปหรือเปล่าครับ นี่ไง ยังไม่ไฮไลท์เลย ตรงนี้ขาดไม่ได้ก่อนขึ้นเวทีต้องแน่นนะครับผม ถึงแต่งหน้าจะไม่แน่นแต่หน้าข้างในแน่นมากเลยนะครับผม ที่ทำมานะครับ เอาไม่ get กันก็ไม่ขำนะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ผมถามว่าทำนานไหมฮะ นานไหมครับ ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับไม่ใช่ผมเองใช่ไหมก็ทำไปเรื่อยๆนะจากนั้นก็รอไปเน้นเขาก็จูจีจูจีกันบนเวทีนะฮะ ขอนิดนึงนะครับนานๆทีจะเจอคนเยอะแบบนี้เหมือนศิลปินที่เขาทำกันนะศิลปินที่เขาแฟนคลับเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแฟนคลับผมก็เยอะนะครับแต่วันนี้ไม่มา วันนี้ขอจริงๆ request เลยว่า พิมพ์ใน Twitter วันนี้ขอ2 คนแล้วกัน เพราะว่าแฟนคลับไปเองก็เยอะอยู่แล้ว นะฮะก็มาแค่นี้แล้วกัน ไม่เป็นไรนะครับผม ขออนุญาตทำแบบศิลปินดังๆอย่าง ดังๆเลยอะไรอย่างนี้ซุปเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ย อ้าวขอเสียงฝั่งนี้หน่อยแล้ว มางานวัดเหรอครับผม อันนี้คอนเสิร์ตนะครับผมขอเสียงหน่อยแล้ว ถ้าแพ้เขาก็มีอายนิดๆนะครับผม เอ๊ะหรือว่าฝั่งนี้จะ อายุเยอะกว่า อีกทีนะครับถ้าไม่ดังคือตามนั้นนะ ขอเสียงหน่อยแล้ว เอาล่ะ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  มันปลื้มปิติอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับผม ตรงโอ้ย ข้ามมาทางนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้แหละครับยังไงครับผมไพ่ไฟน่ะสองอันดังๆเลยนะ อย่าได้แพ้ทางอื่นเขานะ มีเท่าไหร่แพ้ไปหมด รู้ไหม แม่น่ารักมากเลยนะครับ เท่านี้แหละแฟนคลับเหลือสองคนเท่านี้แหละนะ นะโอ้โหโทรตามกันเลยนะฮะต้องมีเบอร์กันเลยนะครับผม มาหรือยังถึงหรือยังถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วมีติดอะไรหรือเปล่าอะไรข้างล่างติดอะไรไหมอะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่าครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยแล้ว พร้อมแล้วครับผม พูดเลยว่า คอนเสิร์ตในครั้งนี้จะต้องมีแพมเพิร์สติดก้นหมาทุกคนนะครับผม ก็ ไม่น้ำก็เนื้อนะครับผม คือกรีดจะ อ้าว ยังดีที่มีแพมเพิร์สนะฮะถ้าไม่งั้นก็เละนะครับ ผมข้างๆก็ทนเอานะ เดี๋ยว
อ่ะ
เอาเป็น guest เหรอครับเอา guest ทำไมออกมาแบบไม่มีดนตรีเลย ยังไงเนี่ย
คอนเสิร์ตใครครับ
อ๋อเชิญครับผมเชิญด้านนี้เลยครับผม
อ๋อ ต้องบอกทุกคนว่าวันนี้ได้พี่ไทยมาเป็นพิธีกรดีใจมาก
ดีใจใช่ไหมครับ
ใช่
เออชาตรี
เดี๋ยว
นี่ชาตรี
อ่า
อันนี้สุทธิธรรม
เฮ้ย ใครวะ
คือ ผมจะเล่นใหญ่ไปนะที่บางทีก็เหนื่อยเป็นนะครับผม เดี๋ยวนะ
ฮะ
ผมถามนิดนึงผมจะข้องใจนิดนึงว่า
ว่า
ทำไมไมค์มันอยู่ใกล้ขนาดนี้มันไม่เป็นไรเหรอครับผม
เพื่อความชัดฮะ
อ๋อเพื่อความชัดห่ลายคนนะครับพอกล้องซูมเข้ามาทางนี้ซูมเข้ามานิดนึงก็จะเห็นไมค์ตรงนี้ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ถ้าพลิกมาด้านนึงคือขาดแล้วนะฮะ
ใช
ลาเล่งลาเล่ง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว ฮะ
อยากเล่นด้วยกัน
ก็ต้องไปเล่นกันสองคนแล้วล่ะ
อะไรพี่ไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆผมยืนตรงนี้ถูกต้องแล้วนี่ยืนตรงนี้แหละครับผมใกล้ๆกันหน่อยครับใกล้ๆกันหน่อย
พี่ไทยมาทำไมครับวันนี้
ถาม อย่าเพิ่ง ถามว่าที่ลงไปแล้วทำไมใส่ชุดเดิม
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนกันเหรอหรือไง
เออ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจ เราผ่านไปดีกว่ามาทำอะไรอ่ะ
เออไม่ได้เชิญนะเนี่ย
วัน
เอา
อุ้ย ไม่
แรง เชิญเชิญ
กลับก็ได้
อ่าไม่กลับไม่กลับมา
อ่าโดนตะวัน
ไม่
ทำอะไร
วันนี้มาเป็นโฆษก
มัวตก อ๋อโห
นี่เป็นโฆษกรู้จักโฆษกไหมครับ
โล
ฆาตกรพิธีกรนั่นเองนะฮะมา
เออ
เป็นพิธีกรนะ
อ่า
อ่าฮะ
ครับผม วันนี้ไม่ได้มาธรรมดาถ้ามาธรรมดาก็ไม่ใช่ไทยนะครับเพราะแฟนคลับไทยมาสองคนวันนี้
ฮะ ไหนคะแฟนของพี่ไทยอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาสูงสูงแหม
นี่
วันนี้ดิวมา
สามคน
ไหนสามคนเหรอสามคนเหรอโอ้สามคน
นั่นไงถือป้าถือโทรศัพท์อยู่น่ะ
ถือป้ายไม่ธรรมดาบังหน้าตัวเองด้วยนะ แหมไม่น่าด้านเหมือนศิลปินเลย เอาล่ะ
ฟังตัวเองไปนะ
แซวๆกันนะครับวันนี้ มีเกมมาเล่น
จริงเหรอ
อืม
ให้มาธรรมดาจะมาก็ จะมาทำไมใช่ไหม
น่า
ก็มีเกมมาเล่นคือ
เกมอะไรคะ
เราจะมาทดสอบว่าใครรักไบรท์เนสจริง
อ๋อ
พี่อยากได้ยินเสียงจังเลย อยากได้ยินเสียงคนรักไบรท์เนสเลย เดี๋ยวทำเพราะเขาไม่ได้ยิน
มหาศาล
พลังเยอะมาก
นี่
อะไร
นะ
พี่อยากจะรู้ว่าเขาจะรู้ใจไบรท์เนสกันจริงหรือเปล่า
รู้
อืม
แล้วไบรท์เนสจะรู้ใจกันจริงหรือเปล่า วันนี้ก็จะมีเกมมาให้เล่น พูดเลยว่า
ว่า
ถ้ามาตัวเปล่าก็จำสคริปต์ไม่ได้จำคำถามไม่ได้ก็เลยถือนี่มาด้วย
โอ้โห มาเป็นโพยเลย
สคริปต์แผ่นแบบใหญ่เลย
เบิ้งตั้งแต่บอก
บอกไปเถอะ
เอาบอก
เดี๋ยว
นะ
สิบอกเล่าเลยบอก
เอาว่าอะไรก็หรอ
อัน มีคนเล่าไปแล้วนี่
นี่
แง่ไหนง่ายอยู่วะ
ยก ขอดู ขอเบิ้งเลยค่ะขอเบิ้งมือนะ นี่
แรงให้มัน
มีสามคน
แรงให้มันเป็นกลางหน่อยดิ
โอ้ยแหลกมันเป็นการอย่างนี้เหรอ
หมายความว่าจากไหน
ฟังไม่รู้เรื่อง
เกมอะไรอ่ะพี่ไทย
เกมอะไรพี่ไทยบอกมา
เกมนี้มีชื่อว่า รู้ลึก รู้ใจ รู้จริง กับไบรท์เนส เป็นเหมือนนี่ไงเป็นเหมือนเกมโชว์อย่างนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ
เราเซตเกมโชว์มาไว้บนเวทีนี้เลย
หรอ
ใช่แล้วครับผม
อยากรู้อ่ะ
กติกาของเกมง่ายนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับ
พี่ไทยเหนื่อยไหมวันๆทำการแสดงทั้งชีวิตเลย
อันนี้ชีวิตเป็นวันๆนะคะ
แหมข้างล่างพี่ก็ไม่เล่นหรอก พี่ก็รู้ว่าพี่เหนื่อยต้องออกแรง เอาล่ะครับผม
มา กติกา
กติกาก็คือว่า
ว่า
ครับ
ใครที่รักไบรท์เนส
อ่า
ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะรวมทั้งแฟนคลับพี่ด้วยก็รักไบรท์เนสเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมถือกล้องหน้าคุณน่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแยะ
รอไปไม่ยอมนะ
เดี๋ยวนะ
นะ
อะไร
ยังไม่ได้เชิญออกมาเลย ไปออกมาหน่อยนะ
มาไล่ ที่
สัมภาษณ์นิดนึงไหมครับชื่ออะไรครับผม
ได้ค่ะ
อื
มีแฟนหรือยังครับผม
หาเจอได้แถวลาดดำเนินนะครับ ช่วงบ่อย
ถามนิดนึงเอ้ยไม่ใช่ถามนิดนึงจะเฮ้ยหัวแน่แท้
เสียงหัวไหม
สิถือใจกันเนาะ
ไม่ค่ะ
เอาล่ะ
มา
กติกาของเราง่ายนิดเดียว
ว่า
เราจะมีกล่องทั้งหมดอยู่2ใบ
รู้
ใบหนึ่งเป็นของเนส
รู้
ใบหนึ่งเป็นของไบรท์
ไร
จะให้ไบรท์จับของไบรท์
ฮะ
ฮะ
อย่าเพิ่ง ไว้จับของใบไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเนสจับของเนสอ่ะ
โอ้ยก็แม่นแล้วนั่น
เอาบอก
จับสลาก
อ๋อจับสลาก
จับขึ้นมา2ชื่อ ผู้โชคดีก็นั่งตาดำๆอยู่นี่นะครับผม ใครสักคนหนึ่งนี่แหละฮะก็จะโดนนะครับผมเป็นผู้โชคดีนั่นเอง
ถูก
ที่จะได้มาร่วมเล่นเกมบนเวทีกับเรา
ใช่แล้วค่ะ
Yeah
จับเลยไหมครับ
จับเลยค่ะ
เตรียมตัวเตรียมใจเลยนะครับ
รู้กันจริงหรือเปล่ารู้กันจริงหรือเปล่ารู้ใจกันจริงหรือเปล่าจับมา2ชื่อครับผม
เอาเลยนะ
โอ้ยจับขึ้นมาดัง ไม่ชนฟันนะ
มันลอยออกมาแล้วนะ
เฮ้ย
เบอร์มันอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงก้นหรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่
ต้องออกจากเก้าอี้แล้วก็แหง
อยู่ตรงเก้าอี้
อยู่
เก้าอี้ดู
โอ้ยยากแท้
ก็ต้องเห็น
อยู่ตรงก้นนะถ้าอยู่ตรงก้นก็
ก้มลงไปดู
แงงแงง
จำเลขตัวเองไว้นะครับผมจะทำการเรียกแล้ว
ผู้โชคดีครับไบรท์ประกาศด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
ผู้โชคร้ายคนแรกนะ
ดี
ผู้โชคดี
คุณรัฐาพงษ์ ใส่สูงเนิน CC 50
นั่น
ขอโทษจับเลยนะครับอยู่ตรงไหนขอให้เดินขึ้นมาทางด้านนี้เลย
บอกไว้
CC 50ครับขึ้นมาหน่อยครับ
ถ้าไม่ลงไป เอ้ยถ้าไม่ขึ้นมาเดี๋ยวลงไปเอง
เขาไม่บอก
CC 50ครับ
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
โปรดแสดงตัวด้วยครับ
อย่าค่ะอย่านะอย่าหลบนะ
อย่าหลบนะครับอย่าหลบมุมนะครับ
ทำไมไม่เห็นอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไงมาแล้วได้แล้วหน่อยอยู่สุดนู่นเลย
โอ้โห
ไหนอ่ะ อ๋อเหรอ
เขาไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อวิ่งไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วเอาไฟจับไฟจับหน่อยไฟจับพี่เขาหน่อยครับผม
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอ่ะ
อ๋อเดินมาแล้วไฟดวงริบหรี่ริบหรี่จับเข้ามาแล้วครับเขากำลังเดินมานะครับผม
โอ้โห โอเคคนที่สองเลยนะ
คนที่สองเลยครับ
คุณ อารีพรดิจจำนง
ว้าว
มาพร้อมเสียง
ทำไมนะฝั่งโน้นแตะมือเลยนะ
P45
มาเลยค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
ขึ้นมาเลย P45 อยู่ไหนเอ่ย โอเคเห็นแล้ว ต้องประกาศหน่อยต้องประกาศเรียกช่วงนี้เด็กมาเยอะ
มาแล้วมาแล้ว อ๋อ ไม่ใช่เด็กแล้วรุ่นนี้
เอาเลย
นะฮะอ้าว
ต่อไปของนี้นะคะ
ของเนสบ้างแล้วกัน
สำหรับของผู้โชคดีฝั่งนี้นะคะคือคุณอุไรวัน ทอง
อะไรนะ
อะไรวะเนี่ย
ทอง
วันทองหรือเปล่า
อุไรวันชาในทอง
ชั ตทอง B38 อะใครอะ
B38 อ่ะ
มาเลยมาเลย
นี่ไงข้างหน้าเลย
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
อะไรครับอะไรครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาไปอยู่ข้างนี้ก่อนไปอยู่ข้างนี้ก่อน
เชิญค่ะ
แหม
มาค่ะ
นะ
คนต่อไปนะคะคุณโอ้เนี่ยอ่านง่ายค่ะ
นี่คือบริการนะครับสองคน
มนทการบุญประเสริฐ BB 58ค่ะ
BB 58ใครเอ่ย
BB 58ค่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนฮะอยู่ไหนฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
BB 58
อย่าหลบในนะ
BB 58อยู่ไหน
ไหน
ใคร BB 57บ้างฮะเรียกมาหน่อยฮะ
นายไป
โอ้ย ฟินจริง
เชิญค่ะ
พูดแค่นี้
เอามาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาหนึ่งคนแล้ว
เชิญค่ะ
ขาดอีกหนึ่งโอ้โห
BB 58
ใช้ศิลปินคุ้มมาก BB 58อ่ะ
มาแล้วชูไม้ชูมือสายสะดือเด้งมาเด้งไปกำลังเดินมาแล้วครับผมเดินมาเรื่อยๆเลย
โอเคสวัสดีค่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
รับด้วยรับด้วยรับผู้โชคดีด้วย
รับค่ะรับ เชิญเลยค่ะ
โอ้ถึงจะขับคุณเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ย
นี่คือผู้โชคดีของเราที่จะได้มาร่วมเล่นเกม
ปรบมือด้วยครับ